การฝันเห็นเต่ามีความหมายหลากหลาย ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝันแต่ละแบบ เพราะเต่าในวัฒนธรรมไทยมักถูกมองว่าเป็นสัตว์มงคลที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ อายุยืน และโชคลาภ อย่างไรก็ตาม รายละเอียดของความฝันสามารถแสดงถึงความหมายเฉพาะที่แตกต่างกันได้ดังนี้ ฝันเห็นเต่าหลายตัว มักเป็นสัญญาณของโชคลาภที่มาจากหลายทาง อาจหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต การได้รับทรัพย์สิน หรือโอกาสใหม่ที่ดีเข้ามาในชีวิต ด้านโชคลาภมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน หรือมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบตัว คำเตือน ระวังการทำงานหรือการตัดสินใจที่รีบร้อน เพราะอาจส่งผลกระทบต่อโอกาสดีที่กำลังเข้ามา เลขมงคล สี่ห้าห้าสี่หกห้าหกห้าห้า ฝันเห็นเต่าตัวใหญ่ เต่าตัวใหญ่ในความฝันหมายถึงโอกาสที่ยิ่งใหญ่หรือความสำเร็จที่กำลังรออยู่ คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานหรือโปรเจกต์สำคัญ ด้านโชคลาภเป็นฝันที่ดีเกี่ยวกับความสำเร็จ การเติบโตในธุรกิจ หรือการเลื่อนขั้นในหน้าที่การงาน คำเตือนแม้จะมีโอกาสดีเข้ามา แต่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเพื่อให้สำเร็จตามที่หวัง เลขมงคล ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ฝันว่าได้จับเต่า หมายถึงการคว้าโอกาสสำคัญ หรือการได้รับทรัพย์สินและลาภลอย เป็นสัญญาณของความสำเร็จที่คุณจะได้มาด้วยความตั้งใจและความมานะ ด้านโชคลาภมีโอกาสได้เงินก้อน หรือได้ทรัพย์สินที่ไม่คาดคิด เช่น การถูกหวย คำเตือน ระวังการลงทุนที่ไม่มั่นคง ควรตรวจสอบข้อมูลให้ดี เลขมงคล สี่สามสี่ห้าแปดเจ็ดแปดสี่สาม ฝันว่าเต่าคลานเข้าบ้าน เต่าคลานเข้าบ้านถือเป็นนิมิตหมายอันดี สื่อถึงความมั่งคั่ง การเงินที่มั่นคง และโชคลาภที่จะเข้ามาในครอบครัว ด้านโชคลาภอาจได้รับมรดกหรือทรัพย์สินจากผู้ใหญ่ หรือมีคนอุปถัมภ์ในด้านการงาน คำเตือน ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน หรือปัญหาเล็กๆ ที่อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าไม่จัดการทันที เลขมงคล ห้าเก้าเจ็ดเก้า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 ห้าเก้า ฝันเห็นเต่าทองคำ เต่าทองคำในฝันเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภที่ยิ่งใหญ่หรือสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต เช่น การประสบความสำเร็จในงานใหญ่ ด้านโชคลาภมีโอกาสได้รับเงินทองทรัพย์สินหรือสิ่งมีค่า คำเตือน ระวังความมั่นใจที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดความผิดพลาดในบางเรื่อง เลขมงคล แปดแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดแปดเก้า ฝันว่าเต่าถูกทำร้ายหรือตาย หมายถึงอุปสรรคที่คุณอาจต้องเผชิญในช่วงเวลาหนึ่ง หรือการสูญเสียบางอย่างที่สำคัญ ด้านโชคลาภเป็นคำเตือนให้ระวังเรื่องการเงินหรือการลงทุน เพราะอาจเกิดความเสียหาย คำเตือนควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองและคนรอบตัว รวมถึงตรวจสอบเอกสารสำคัญให้รอบคอบ เลขมงคล ศูนย์สาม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 เจ็ดสามสามเจ็ด การทำนายฝันเป็นการตีความจากสัญลักษณ์ในฝัน ซึ่งอาจขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งสำคัญคือการนำความฝันมาเป็นข้อคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ